รู้หรือไม่ครับว่าการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะครับ จะช่วยพัฒนาสมองนะครับ แล้วก็พัฒนาความคิดของเด็กๆนะครับ ให้มีตรรกะกระบวนการความคิดที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเล่นแม่เหล็กนะครับ ที่สามารถให้เด็กๆนะครับ ใช้ในการหยิบจับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ รวมถึงการได้เล่นสนุกนะครับ แล้วก็คิดวิธีแก้ปัญหาจินตนาการของตัวเองนะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาหรือว่าเราจะต่อตัวแม่เหล็กตัวนี้ครับในรูปแบบใดหรือว่าต่อไม่ได้แล้ว จะแก้ปัญหายังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเล่นที่ดี ตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่สามารถพัฒนาความคิดของเด็กๆนะครับ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะครับ ฝึกการแก้ปัญหาของเด็กๆนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ
Got me hooked and I'm fine. Spending my whole life on everything you like. Is it I?